สวัสดีพี่น้องสวัสดีทุกท่านครับผมมาพบแก้ว Joykinju Channel อีกคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือกำลังใจจากพี่จากน้องเบิดทุกหมองทุกวันว่าจะเป็นในประเทศและก็ต่างประเทศที่ตามรับชมแก้วอยู่ณขณะนี้เนาะมื้อนี้แก้วมีแนวอยู่กินมาฝากพี่ตอนน้องโอ้ แมงวัน แมงวันเนาะพี่น้องนะ มีแนวกินมาฝากพี่ตอนน้องเนาะนั่นก็เป็นซอยแซ่ครับทุกคน นะครับ ซ่อยแซ่เนาะมื้อนี้คิดอยากก็เลยจัดจักหน่อยหนึงนะครับ มาน้องบ่เว้าหลายน้ำลายแตกมาแซ่บๆนำกัน สิ่งที่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวเนาะ อืม ผักแกล้มมีหยังมี มักลิ้นฟ้าแล้วก็มีผักสดเป็นผักสลัดนะครับมา แซ่บเหมือนกัน จัดคำใหญ่ๆจักบาทเนาะ มื้อนี้ไทยเอาบรรยากาศอยู่ในบ้านบางคนอาจจะมีเสียงอ่ารบกวนในจักหน่อยเนาะก็จะเป็นเสียง อ่า พี่น้องนะครับ อืม จัดคำใหญ่ๆ อืม อืม หมักใหม่สดๆ อืม มันเป็นตำ บ่อยากถนัดปานใดแขนยังเจ็บอยู่ บรรยากาศลมพัดวีวีในบ้านเลย อืม บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนละจนตื่นตื่นเต้นจั่งใด อืม อื้อหือ อืมมันจีนเนาะฟังเนี่ยไงวะ อืม กรอบเนี่ย อืม เนาะ อื้อหือ แซ่บนะครับ ขมอำลำ อืม อืม โอ้ ผักข้างหลังเนี่ยเป็นผักกิน กินกับลาบฮะ อืม ครับ เอาแบบสดๆเลย จากต้น ผัก เป็นผัก ผักหยังผักผักตูมบ่ อืม เข้ากันครับ อืม อากาศก็สิเป็นเย็นๆแหน่จักหน่อยอืม อือฮึ อืม <chuckles> ระวัง ซอยแซ่แบบฝั่งสปป.ลาวครับ ใส่เพี้ยขมอำลำ ข้าวเหนียวตุ๋ย เข้ากัน อืม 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 อันนี้ยอดเลย อืม อืมเสียงไก่ขัน เสียงรถแล่นครับนี่ เอาบรรยากาศครับ อืม อืม พอดีแซ่บนะ อีกคำหนึ่งครับ อืม โอ้พอดีแซ่บพี่น้องนะ สำหรับที่ ทำนี้ก่อนพี่น้องฝากพี่น้องไว้มากดไลค์ถูกใจกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้พลาดคลิปใหม่เป็นกำลังใจแก้วได้คลิปใหม่ๆพี่น้องได้เบิ่งชมกันเนาะหากว่าแก้วกินสกปรกแม่มหากว่าแก้วกินบ่สุภาพ เอาจาบ่สุภาพจังได๋ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆฝากกำลังใจจากพี่น้องสำหรับนี้ลาพี่น้องก่อนสบายดีสวัสดีครับ